กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านมินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ใครที่ชอบทำบุญใส่บาตรมาดูข้อปฏิบัติในการใส่บาตรกันว่าควรทำอย่างไรบ้าง สำหรับผู้ที่ชอบทำบุญใส่บาตรอยู่เป็นประจำบางครั้งอาจคิดว่าทำถูกต้องตามข้อปฏิบัติหรือเปล่า หรือบางคนก็อาจจะไม่ทราบข้อปฏิบัติที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ วันนี้เราจึงนำข้อปฏิบัติในการจะใส่บาตรมาเล่าเผื่อที่จะเป็นประโยชน์ได้บ้างค่ะ 1. ก่อนใส่บาตรถ้าจะว่าคาถาหรือบริกรรมสิ่งไร ให้จิตเป็นสมาธิควรทำเสียตั้งแต่เนิ่นๆหลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะนำในการภาวนาเงินคาถาเงินล้านก่อนใส่บาตร 3 5 7 หรือ 9 จบตามกำลังศรัทธาจะช่วยเพิ่มอานิสงส์พระจิตเป็นสมาธิ เวลาพระมาบิณฑบาตนั้นอย่าให้พระรอนานในขณะที่รอใส่หรือใส่บาตร ทำจิตให้บริสุทธิ์ไม่ควรจะนำเรื่องทุกข์ใจ มาใส่ในตอนนั้นด้วย ในขณะที่รอใส่บาตรนั้นให้ตั้งใจว่าจะใส่บาตรให้กับพระสงฆ์สามเณรองค์ใดก็ได้ไม่จำเพาะเจาะจงองค์ใดองค์หนึ่งหรือถูกใจองค์นี้ไม่ใส่องค์นี้ การไม่จำเพาะเจาะจงเรียกว่าสังฆทานพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่ามีผลมากไม่ควรใส่หมวก ผ้ามัดเอวผ้าโพกหัวไม่ควรถือพระหรือค้อนหรืออาวุธอื่นๆถ้ามีควรวางหรือเก็บไว้ที่อื่นก่อน บุญที่มีอานิสงส์มากจิตใจของผู้ที่ให้ต้องเบิกบานยินดีในทางที่ให้ทั้งก่อนขณะให้และหลังขณะให้ ฉะนั้นระหว่างรอใส่บาตรไม่ควรคิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น ควรมีใจที่จดจ่อที่กำลังจะให้ อย่ายืนในจุดที่เหยียบเงาพระสงฆ์ คือตอนเช้าควรเลือกดูแสงอาทิตย์รุ่งอรุณ นั้นฉายไปทางใด เราควรอยู่ในจุดใด ที่จะไม่เหยียบเงาพระสงฆ์ เพิ่มเติมความเห็นส่วนตัว อันนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าคงเป็นกุศโลบาย ให้มีสติในการใส่บาตร คงไม่ถึงกับเป็นข้อห้าม หรือเป็นกังวลจนเกินไป เดี๋ยวมัวแต่ระวังเงาพระ ก็ไม่เป็นอันใส่บาตรพอดี 2. นิมนต์พระ หลังจากที่เราเตรียมสำรับกับข้าวเรียบร้อยแล้ว เราก็ยืนรอพระที่จะเดินบิณฑบาตผ่านมา การยืนรอพระในขั้นตอนนี้ ควรศึกษาให้ดีเสียก่อน ว่าเส้นทางนี้มีพระเดินผ่านหรือไม่ ไม่ใช่ว่าไปรอบนทางสายเปลี่ยว ที่ไม่มีพระเดินผ่าน คงไม่ได้ใส่กันพอดี รอสักพักพอมีพระเดินมาก็นิมนต์ท่าน การนิมนต์ก็ควรใช้คำว่า นิมนต์ครับ นิมนต์ค่ะท่าน แค่นี้พระท่านก็ทราบแล้ว ตอนเคยเป็นพระเดินบิณฑบาตที่ตลาดเขมร โยมนิมนต์ด้วยถ้อยคำอันรื่นหูว่า ท่านเจ้าพระคุณเจ้าค้านิมนต์เจ้าค่ะ ใช้คำไฮโซมาก มีอีกที่หนึ่งโยมใช้คำว่า นิมนต์เจ้าข้าพระอาจารย์ โยม อาตมาเพิ่งบวชอาทิตย์เดียว การนิมนต์ควรนิมนต์ด้วยคำสำรวม โดยใช้เสียงดังพอประมาณ การนิมนต์ควรสังเกตอายุของพระด้วย ถ้าพระอายุน้อยกว่าเรา หรือว่าเยอะกว่าไม่มาก ก็เรียกว่าหลวงพี่ ถ้ามีอายุหน่อยก็เรียกหลวงน้า ถ้าแก่พรรษามากก็เรียกหลวงตา หรือนอกจากนี้ก็อาจจะเรียกหลวงอาหลวงลุงหลวงปู่ แล้วแต่จะลำดับ โยมบางคนคงเขินอายพระเนื่องจากไม่ค่อยได้ใส่บาตรเท่าไหร่ เวลาพระเดินมา เขายื่นมือออกมาทำท่ากวัก ทำเหมือนเป็นรถเมล์ ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า สอนให้ก้มหน้าก้มตาเดินทอดสายตาลง ช่วงแอบหนึ่งสำรวมอินทรีย์ไว้ ไม่สอดใส่สายตา ทำท่าเหมือนหาอาหาร เลยพลาดการเรียกนิมนต์ทางสายตาอยู่บ่อยครั้ง หลายครั้งโยมก็จะต้องวิ่งกระหือกระรือ หอบตามหลังมาใส่บาตร บางรายตามไม่ทัน เพราะออกเวลาบิณฑบาตเสียแล้ว อันนี้ไม่ได้หมายความว่าจบเรื่องนะ การจบหมายถึงการเอามาทวนไว้ที่หัว แล้วอธิษฐานการจบ ควรใช้อธิษฐานแต่พองาม ไม่ต้องอธิษฐานนาน เคยมีโยมนิมนต์ไปรับบาตร ไอ้เราก็เดินไปเปิดฝาบาตรไป รอรับโยมก็จบด้วย อยู่บอกว่า นานมากน่าจะรู้สึกนานได้จนอดคิดไม่ได้ว่าโยมนั้นขออะไรนะ ถอดรองเท้ายืนด้วยเท้าเปล่าจริงๆ แล้วจุดประสงค์ของการถอดรองเท้า เพื่อการให้ความเคารพพระสงฆ์โดยการไม่ยืนสูงกว่าพระ เพราะเวลาพระสงฆ์เดินบิณฑบาตจะเดินเท้าเปล่า แต่มีญาติโยมบางคนไม่เข้าใจเกี่ยวกับการถอดรองเท้า ซึ่งมีหลายประเภทเหมือนกัน เช่น บางรายถอดรองเท้าเรียบร้อยแล้ว แต่ยืนบนรองเท้าขาวสูง บางทีนั้นสูงเดิมกว่าการถอดรองเท้า และยืนบนพื้นจริง แต่ว่าตัวเองยืนบนฟุตบาท พระยืนบนพื้นถนนซะงั้น เคยมีเรื่องราวเล่าว่า มีโยมคนหนึ่งยืนใส่บาตรพระ พระเห็นว่าโยมใส่รองเท้า เลยแนะนำโยมไปว่า โยมอาตมาว่า โยมควรถอดรองเท้าใส่บาตรนะ โยมมีสีหน้าตกใจตอบพระไปว่า จะดีเหรอคะ ไม่เป็นไรหรอกโยม โยมก็จัดแจงถอดรองเท้ายกขึ้นมา พร้อมกับถามพระว่าจะให้ใส่ข้างเดียวหรือว่าใส่สองข้าง ท่านหมายถึงถอดรองเท้าใส่บาตร ไม่ใช่ถอดรองเท้าเอามาใส่ในบาตร อันนี้เป็นเรื่องที่หลวงน้าท่านหนึ่ง เล่าให้ฟังระหว่างฉันเพล เรื่องขำขันขณะที่ฉันเพล พอถอดรองเท้าเสร็จก็เข้าสู่ขั้นการใส่บาตร อันนี้ถือเป็นจุดไคลแม็กซ์ของการใส่บาตร ตามธรรมเนียมควรใส่บาตรในบาตรก่อน หากพระท่านมีย่ามกับข้าว ให้ใส่ในย่าม ดอกไม้ธูปเทียนปัจจัยให้ใส่สุดท้าย สีกาให้วางบนฝาบาตร ผู้ชายให้กับมือเลย ก็ได้ สิ่งสำคัญที่ทุกคนมองข้ามก็คือ ควรดูว่าของที่นำมาใส่บาตรนั้นเสียหรือเปล่า บางคนมีเจตนาอยากทำบุญ ดีแต่ดันไปซื้อของเสียมาใส่บาตร พระฉันไปเข้าห้องน้ำไป พวกร้านค้าก็จริงๆนะ บางครั้งก็เอาของค้างคืนมาขาย เอากำไรไม่สนใจพระเจ้า เห็นแก่ตัวหากินกับพระ ก็ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวทำบุญจะได้บาป โยมควรพิจารณาแค่เท่าที่ทำได้ อย่าให้ถึงกับขอแม่ค้าชิม เดี๋ยวถูกด่าไล่หลังกลับไปอีก จิตจะเศร้าหมองเปล่าๆ ถ้าใส่บาตรไปแล้ว ไม่ควรเป็นกังวล วัตถุไม่ประณีตหากไม่ประกอบด้วยเจตนา มีผลน้อย นอกจากนี้การที่จะนำมาใส่ ถ้าเพิ่งปรุงเสร็จควรดูด้วยว่ามันร้อนหรือเปล่า โยมมีแกงร้อนๆมาก บาตรเกือบหล่น ทั้งนี้เพราะว่าบาตรทำจากโลหะ นำความร้อนได้ดี ปริมาณไม่ควรมากเกินไป เคยมีโยมใส่บาตรด้วยกล้วยสามหวี กล้วยเล็บมือนาง กล้วยไข่ อาตมาไม่ว่า แต่นี่ใส่กล้วยหอม อันนี้เกิดกับตัวจริงๆ คิดดูกล้วยหอมสามหวีอยู่ในบาตร หนักมาก จนอยากบอกโยมว่า โยม อาตมาไม่ใช่ช้าง การใส่ก็ควรใส่วางลงในบาตร ด้วยอาการสำรวม บรรจงนำของที่เตรียมมาใส่บาตร ไปใส่ตามลำดับจนหมด อันนี้เป็นการฝึกสมาธิไปในตัว โยมผู้หญิงบางคน กลัวโดนพระจัด พอหูถุงกับข้าวถึงแค่ปากบาตร ก็ปล่อยถุงลงตุ๊บ นึกว่ากาลิเลโอกับชาติมาทดลองเรื่องแรงโน้มถ่วง ขณะที่กำลังหย่อนอาหารใส่บาตรนั้น ไม่ควรพูดหรือชวนพระสงฆ์คุยเรื่องอื่น ให้ตั้งใจใส่บาตรจนเสร็จ เว้นเสียแต่ใส่บาตรเสร็จแล้ว พระสงฆ์จะพูดอะไรกับท่าน หรือเราอยากจะพูดเรื่องอะไร ก็ได้แต่ต้องเป็นประโยชน์ ขั้นตอนต่อไปคือการรับพร การรับพรหลังจากใส่บาตรเสร็จ พระสงฆ์ส่วนมากก็จะให้พร เราเป็นญาติโยมก็พนมมือตามระเบียบ โดยอาจยืนหรือนั่งยองๆก็ได้ ก้มหัวแต่พองาม เคยมีโยมยืนประนมมือแต่ก้มหน้า มาแทบชนพระ ห่างจากหน้าพระประมาณคืบเดียว ไม่ต้องใกล้ชิดศาสนาขนาดนั้นก็ได้ ถ้าเป็นโยมผู้หญิง ก็นั่งให้เรียบร้อย เหมาะสม ระหว่างนี้ก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้คนที่เรารัก ให้เจ้ากรรมนายเวรและอื่นๆก็ว่ากันไป เพิ่มเติมการให้พร ขณะบิณฑบาตของพระสงฆ์ตามกฎมหาเถรสมาคม กำหนดให้ไม่ต้องให้พร หรือถ้าต้องการให้ ให้ในใจ เพราะการยืนให้พรดูไม่เรียบร้อย และหลังฉันเช้าฉันเพล พระก็ต้องให้พร รวบยอดอยู่แล้ว ฉะนั้นหากพบพระที่ไม่ให้พร ไม่ต้องเสียใจนะคะ พระท่านทำตามกฎมหาเถรสมาคม อย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้ว สำหรับข้าพเจ้าก็ตามใจญาติโยม จะมีให้เลย บางทีก็รอเก้อเสียกำลังใจเลย เลยใช้วิธีการสังเกตอาการ ถ้าโยมทรุดตัวลงนั่งหรือยืนรอรับพร ก็ให้พรแต่สั้นๆ บางที่สถานที่ไม่อำนวยในการให้พร ก็ผ่านไปเลย หรือให้แบบสั้นๆ อายุวัณโณ สุขังพลัง แต่บางทีร้านค้าเตรียมที่กรวดน้ำไว้ให้โยมแล้ว อันนี้ก็ต้องยึดฐานสัพพีเต็มสูตร ความจริงแล้วการกรวดน้ำหรืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ผู้ที่ล่วงลับ กรวดแห้งก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำแบบสั้นที่สุด ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า มีความสุข การโมทนาบุญของญาติเรา ความจริงแล้วสำเร็จในเวลาไม่ถึง1วินาที พอเราคิดจะทำบุญกับญาติ ที่เขาต้องการบุญจากเรา เขาก็จะมารออนุโมทนาแล้ว แค่คิดว่าอุทิศบุญส่วนกุศลให้เขา เขาก็ได้รับแล้ว ไม่ต้องสาธยายให้เยินเยอะ ที่เขาให้ว่ายาวๆ เป็นเพียงกุศโลบายให้ฝึกสมาธิ ถ้าชีวิตมีการรีบมากขึ้น หรือเรียงจากอุทิศให้ยาวสักแค่ไหน ก็ย่อมได้เข้าฌาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลได้ยิ่งดี เขาได้รับเต็มๆ แต่ถ้าเวลาเร่งรัด อุทิศแป๊บเดียวก็ได้ผลเสมอกัน แบบยาวๆก็มีตัวอย่าง แบบหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อุทิศให้ครบทุกประการไม่เยินเยอะจนเกินไป ดังนี้ทิศทางผลพลังบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในครั้งนี้ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินมาแล้ว ตั้งแต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนา และขอจงอโหสิกรรม ซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นให้แก่ข้าพเจ้าตราบเท่าสู่พระนิพพาน และเขาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพและยมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลายและยมราชได้โปรดโมทนาและขอ ได้โปรดเมตตา เป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญบุญกุศล ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญและขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโมทนา เพิ่งได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะเพิ่งได้รับการบัดนี้เทอญ ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญ แล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นเหตุปัจจัยให้ข้าพเจ้า ได้เข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด เรื่องการให้พรพระเก่าๆ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เพราะทำตามความเคยชิน หรือตามที่ญาติโยมต้องการ ดังนั้นอยากจะทำให้ถูก ญาติโยมต้องเป็นคนบอกพระค่ะ ว่าไม่ขอรับพร ช่วยกันบอกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพระบางรูปที่ให้พรยืดยาวจนไม่น่าดู และที่คนเข้าใจผิดกันเยอะ การแผ่เมตตากับการอุทิศส่วนกุศลเป็นคนละอย่างกันนะคะ ท่านผู้ฟังคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัย ให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุข ความเจริญ มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ